โอเคครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมเต้เวอร์คิลเลอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ปัญหาที่หลายๆ คนอาจจะสงสัยเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กของท่านนะครับว่าซื้อมาใหม่หรือไม่ว่าเครื่องเก่าก็ตามนะครับ เวลาเราเปิดเล่นเกมนะครับ พัดลมทำไมแรงจังทำไมดัง แล้วก็เกิดความร้อนนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับผมก็มีวิธีง่าย ๆนะครับ ที่เราจะไปตั้งค่าตรงที่แบตเตอรี่นะครับ จะทำให้โน้ตบุ๊กของเรานี่พัดลมเบาลงแล้วก็เครื่องเย็น แล้วประสิทธิภาพในการเล่นเกมก็ยังคงอยู่นะครับ แต่ก็ทำความเข้าใจไว้ก่อนว่าโน้ตบุ๊กก็เป็นเรื่องปกติของมันอยู่แล้วที่ว่าเวลาเล่นเกมพัดลมก็จะเป่าแรงมีเสียงดัง มันเป็นเรื่องปกติของโน้ตบุ๊กนะครับ มันไม่เหมือน พี ซี นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ วิธีแก้นั่นเองครับ ก็คือเราไปตรงที่แบตเตอรี่ตรงนี้นะฮะ แล้วคลิกขวาแล้วตรงไปที่ว่า power option กดเข้าไปเลย แล้วก็ขึ้นหน้านี้หลายคนอาจจะเคยเข้ามาปรับแล้ว นี่นะครับเข้าไปตรง Change Plan Setting เนี่ยนะฮะ แล้วก็กดตรงคำว่า Change Advanced Power Setting นะฮะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เราเลื่อนไปหาเลยครับ Processor Power Management นะครับ กดเข้าไปก็จะมีอีก สาม หัวข้อย่อย ให้กดตรงที่ Maximum Processor State นี่นะครับ นี่นะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้น สอง หัวข้อนี้ ให้เรามาตรงที่หัวข้อ Budget In นะครับ เห็นว่าตัวเลขเป็น เก้าสิบห้า นะครับ คือผมปรับมาแล้วนะครับ เป็น เก้าสิบห้า เพราะว่าเวลาผมเล่นเกมเนี่ย ผมรู้สึกว่าพัดลมมันเบาลงนะครับ แล้วก็เครื่องเย็นลงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เกมก็ลื่นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ให้เราทำการปรับเลยนะครับ กดที่นี่หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ เก้าสิบห้า ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ fix นะครับว่าให้ทุกคนปรับ เก้าสิบห้า ตามผม ก็ลองไปปรับดูว่า เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ก็แล้วแต่นะครับว่าอยากปรับขนาดไหนแล้วเราก็ลองไปเข้าเกมดูว่าประมาณเนี้ยเกมของเราโอเค พัดลมเบาลง เย็นลงในระดับที่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ก็ปรับตามความพอใจของแต่ละคนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยนะครับ โอเคครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับผม ลองไปปรับตามผมดูนะครับว่าอยู่ในที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ แล้วพัดลมเบานะครับ แล้วก็เครื่องเย็นลง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าแต่ละคนปรับอยู่ที่เท่าไหร่กัน โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ มีทริคอะไรที่แบบง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงให้ทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม